แก่แล้วแต่ก็วิเศษมาก อยู่มาวันหนึ่งสมชายต้องการเอาใจแกมกระเซ้าสมศรีภรรยาโดยการซื้อเค้กวันเกิดครบรอบปีที่ 35 เมื่อไปถึงร้านขนมเค้กชื่อดังก็สั่งให้จัดเค้กขนาด 3 ปอนด์พร้อมให้เขียนคำอวยพรลงบนหน้าเค้ก สมชายพูดว่า ช่วยเขียนคำว่าเธอแก่แล้วนะ และก็คำว่าแต่ก็วิเศษมาก พนักงานขายได้ฟัง ก็กล่าวว่าพี่จะให้จัดตัวเขียนยังไงคะ สมชายพูดต่อไปว่าช่วยเขียนคำว่าเธอแก่แล้วนะตรงข้างบนแล้วก็แต่ก็วิเศษมากตรงข้างล่าง ต่อมาเมื่อถึงวันเกิดของภรรยาสุดที่รักสมชายก็จัดการเอาเค้กที่เตรียมไว้ส่งให้ทันที เมื่อสมศรีเปิดกล่องเค้กท่ามกลางบรรดาแขกไฮโซไฮซอที่มางานทั้งหลายก็เกิดอาการหน้าแดงด้วยความโกรธ ละคนกับความอายที่ทำให้สมชายเกิดความงงเป็นอันมาก จึงได้มองดูที่เค้กซึ่งมีคำอวยพรของตนเองไว้ว่าเธอแก่แล้วนะตรงข้างบน แต่ก็วิเศษมากตรงข้างล่าง หากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ฟังเรื่องใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ